ทำเอาชาวฟิลิปปินส์ช็อกกันทั้งประเทศเลยครับ หลังจากที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลก 2025 นะครับ และหวังว่าจะได้รับกระแสตอบรับจากแฟนๆชาวฟิลิปปินส์และต่างชาติ ทั่วโลกเหมือนกับในการเป็นเจ้าภาพเหมือนประเทศไทย แต่พลิกกลับตาลปัตรครับ สนามโหรงเหรง ไร้คนดู แม้ว่าจะมี 2 สนามน้อยกว่าประเทศไทยก็ตาม ชาวฟิลิปปินส์ออกมาบ่นยับเลยครับว่าราคาแพง ตารางการแข่งขันนั้นเร็วเกินไป รวมไปถึงเผยสาเหตุว่าทำไมคนถึงดูน้อยแบบนี้ และจะมีการพิจารณาในการเป็นเจ้าภาพของฟิลิปปินส์ในอนาคตด้วย เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกับแอดมินในคลิปนี้กันครับ ใครกำลังประสบกับปัญหา YouTube Premium ที่มีราคาแพง แอดมินขอเสนอนี่เลย YouTube Premium เริ่มต้นเพียง 19 บาท 1 เดือนราคาเพียง 69 บาท ต่ออายุเมลเดิมได้ มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ หรือ YouTube Premium รายปีเพียง 199 บาท ยังไม่พอยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆ อีกมากมาย เช่น Netflix Disney Plus iQIYI Max 4K ทุกแอปสตรีมมิ่งสนใจสมัคร แอดไลน์ที่ Duck PM หรือสแกน QR Code หน้าจอ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตัวเทพกีฬาช่องที่รวบรวมเรื่องราวกระแสไวรัลเกี่ยวกับกีฬา โดยเฉพาะกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ และใครอยากสนับสนุนแอดมินฝากกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ให้ไปถึง 100 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ อัปเดตเรื่องราวข่าวสารนะครับในกีฬาวอลเลย์บอลครับวอลเลย์บอลโลกครั้งนี้ในปัจจุบันเนี่ยแข่งที่ฟิลิปปินส์นะครับเป็นวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก 2025 ประเภทชายวอลเลย์บอลชายนั่นแหละครับแข่งที่ฟิลิปปินส์เขาเป็นเจ้าภาพ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่โด่งดังและเป็นที่พูดถึง คือการเป็นเจ้าภาพของประเทศไทยเรา ในการเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ไม้ต่อคือฟิลิปปินส์มารับไม้ต่อจากไทย ในการเป็นเจ้าภาพของวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกชายนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาพูดออกมานะครับว่า เขาเนี่ยพร้อมมากสำหรับระบบแสงสีเสียงกองเชียร์หรือการต้อนรับจากนานาชาติ แต่เมื่อจัดมาได้เพียงไม่กี่วันครับ เริ่มเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆ กับฟิลิปปินส์นะครับ จนทำเอาชาวฟิลิปปินส์เนี่ยช็อกกันเลย ไม่เป็นไปตามเป้าที่จะเป็นเจ้าภาพที่ดีที่สุดเหมือนกับประเทศไทย เพราะคนดูในสนามในแต่ละแมตช์เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับ การชมกีฬาในโรงเรียนของประเทศไทยยังเยอะกว่านี้อีก พูดก็พูดเถอะอันนี้ชาวฟิลิปปินส์เขาพูดเองสำหรับกีฬาในระดับโรงเรียนเนี่ยยังเยอะกว่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมตช์ไหนๆก็ตาม อย่างเช่นแมตช์ที่ผ่านมาในช่วงเช้าเนี่ยแข่งประมาณ 10 นาฬิกาของฟิลิปปินส์นะครับ เป็นโคลัมเบียพบกับสหรัฐคนดูแทบไม่มีนึกว่าเป็นแบบ มันโล่งไปเลยนะครับไม่มีอะไรเลย ล่าสุดที่แอดมินอัดคลิปอยู่เนี่ยเวลาเกือบ 18 นาฬิกาตามเวลาของไทยเรานะครับ เป็นแมตช์ของบัลแกเรียพบกับเยอรมนี คนดูก็มีเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่เรายังเห็นเก้าอี้ว่างนะครับ แต่ก็ดูแล้วก็รู้เลยครับว่าคนนั้นไม่เยอะเลย แม้ว่าจะเป็นช่วงที่คนเขาเลิกงานนะครับ ในช่วงนี้เวลานี้เนี่ย ถ้าเป็นแข่งที่ประเทศไทยนะ โอ้โห กองเชียร์กัน กระหึ่มสนามกันทุกสนามแล้วนะครับมันเลยเกิดการเปรียบเทียบไงครับว่าชาวฟิลิปปินส์เนี่ยเขาออกมาเปรียบเทียบเองเลยการแข่งขันในฟิลิปปินส์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะย่ำแย่แม้ว่าสนามจะใหญ่กว่าไทยแต่ประสิทธิภาพของกองเชียร์จำนวนการเข้าชมเนี่ยน้อยมากน้อยแบบน้อยจริงๆรวมไปถึงค่าตั๋วที่มีราคาแพงจนเกินไปบางคนถึงกับแซวนะครับว่าคงเป็นเจ้าของบริษัทหรือลูกเจ้าของบริษัทเท่านั้นถึงจะมีเงินไปซื้อตั๋วเพื่อที่จะเข้าไปชม แถมการจัดการแข่งขันเนี่ยมันมีอยู่2สนามเนาะสำหรับฟิลิปปินส์และการแข่งขันมันอัดไงครับมันอัดเข้าไปมันแข่งเร็วเกินไปมันแข่งตลอดแทบจะแบบวันหนึ่งเนี่ยแข่งหลายแมตช์พูดง่ายๆไม่เหมือนกับไทยเรามันมี4สนามแล้วก็แบ่งกันแข่งไปในช่วงค่ำนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่คนเขาเลิกงานเขาก็เข้าไปชมกันบัตรราคาตั๋วในการเข้าชมเนี่ยก็เข้าถึงได้สำหรับประชาชนทั่วไปแต่ในฟิลิปปินส์เนี่ยค่อนข้างแพงมากนะครับราคาต่ำสุดนะครับตามที่เพจเขาบอกนะคือ850 บาทและสูงที่สุดคือ 7,000 ถึง 8,000 เลย แถมยังมีการดึงดูดนะครับเป็นมินิคอนเสิร์ตเล็กๆน้อยๆจากศิลปินเกาหลีก็ยังไม่มีคนไปดู นอกจากจะเป็นแมตช์ของญี่ปุ่นหรือแมตช์ของฟิลิปปินส์ที่ลงแข่งเองนะครับ และคอมเมนต์ที่นำมาฝากเนี่ยไม่ใช่แค่คอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์เท่านั้นเป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาติด้วยนะครับเพราะว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีไทยเป็นเจ้าภาพหญิงฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพชายมันเกิดการเปรียบเทียบกันเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของพวกเขาเหล่านั้นกัน มุมมองแรกนะครับบอกว่า ผมเนี่ยคาดหวังไว้ว่าฟิลิปปินส์จะเป็นเจ้าภาพที่เต็มไปด้วยบรรยากาศอย่างคึกคักเหมือนกับในประเทศไทยเพราะฟิลิปปินส์ก็หลงใหลในกีฬาวอลเลย์บอลไม่แพ้กับไทยเลยแต่พอเห็นเก้าอี้ว่างเต็มสนามแบบนี้รู้สึกผิดหวังจริงๆ มันทำลายความรู้สึกของการแข่งขันระดับโลกไปเลยเหมือนกับมันไม่มีคุณค่าเลย มุมมองต่อมานะครับ ในฐานะแฟนกีฬาวอลเลย์บอลของฟิลิปปินส์ผมเองก็อยากจะไปดูนะแต่ราคาตั๋วเนี่ยมันแพงจนเกินไปสำหรับหลายคนถ้าราคาตั๋วถูกกว่านี้คนอาจจะเข้าไปเยอะกว่านี้แน่นอน มุมมองต่อมาครับ ก็สนามมันไม่ใช่ของรัฐบาลมันเป็นของเอกชนราคาตั๋วก็พุ่งและการเช่าสนามนั้นโคตรแพง มุมมองต่อมาครับ สนามใหญ่แต่บรรยากาศเหมือนกับแข่งขันกระชับมิตรจริงๆสนามในโรงเรียนเนี่ยยังจะมีคนดูเยอะกว่านี้นะไม่มีเสียงเชียร์เท่าที่ควรต่างจากตอนที่ฉันไปดูในประเทศไทย ทุกแมตช์ทุกนัดคนเต็มสนามแม้ว่าจะไม่ใช่ประเทศไทยแข่งขันก็ตาม คอมเมนต์ต่อมาครับ ผิดหวังในครั้งนี้ในการเป็นเจ้าภาพของฟิลิปปินส์จริงๆมุมมองต่อมาบอกว่า จะโทษใครไม่ได้เพราะชาวฟิลิปปินส์ไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้นตั๋วนั้นมีราคาแพงจนเกินไปก็คงมีเจ้าของธุรกิจเจ้าของบริษัทใหญ่ๆเท่านั้นแหละถึงจะมีเงินไปซื้อตั๋วเข้าไปชม และแต่ละแมตช์เนี่ยมันติดกันจนเกินไปชาวฟิลิปปินส์ไม่ได้มีเวลาว่างที่จะดูแข่งขันวอลเลย์บอลทุกวันทุกเวลาขนาดนั้น มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ฉันว่าตารางการแข่งขันเนี่ยมันเร็วเกินไปจริงๆจนแฟนๆวอลเลย์บอลหลายคนเนี่ยรู้ว่ามันซ้ำมันมีแมตช์แข่งในวันนั้นนี่คือความผิดพลาดในการจัดงานมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ แมตช์ที่ญี่ปุ่นหรือแมตช์ของฟิลิปปินส์ลงแข่งขันเนี่ยยังคงมีบรรยากาศคึกคักให้เราเห็นบ้างแต่พอทีมอื่นลงแข่งขันแทบไม่มีเสียงเชียร์มองไปเนี่ยไม่มีคนเลยจริงๆมันเงียบเหงาเหมือนกับมาซ้อมกันเล่นเปล่าๆมุมมองต่อมาครับ เมื่อฉันเข้ามาดูในทีวีที่มันแข่งขันสดๆนึกว่ามันยังไม่เริ่มแข่งขันเพราะคนไม่มีเลย มุมมองต่อมาครับ สงสารนักกีฬานะที่มาแข่งแต่กลับไม่มีกองเชียร์ใดๆนี่มันทำให้โลกนั้นรู้ว่าฟิลิปปินส์ไม่ได้เป็นที่นิยมในกีฬาวอลเลย์บอลมากแค่ไหน มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ในฐานะที่ฉันชื่นชอบกีฬาวอลเลย์บอลมากฉันแปลกใจนะที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเมืองที่ชื่นชอบในกีฬาวอลเลย์บอลแต่กลับมีที่นั่งว่างหลายพันเก้าอี้ต่างจากบรรยากาศในประเทศไทยที่ที่นั่นหนาแน่นทุกนัดเลย มุมมองต่อมาครับ เราในฐานะแฟนๆวอลเลย์บอลของฟิลิปปินส์รู้สึกอายเหมือนกันนะที่ประเทศอื่นนั้นมองว่าทำไมไม่มีใครไปสนับสนุนการแข่งขันกีฬาแม้ว่าเราจะเป็นเจ้าภาพแต่ก็ต้องบอกตรงนี้ว่าตั๋วในการเข้าชมนั้นแพงมาก มุมมองต่อมาครับ ราคาตั๋วนั้นโหดมากๆถ้าอยากจะให้เห็นเต็มสนามก็ควรลดราคาหรือมีโปรโมชั่นสำหรับครอบครัวนักศึกษาหรือกลุ่มที่เชียร์จริงๆคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ผมคิดว่าผู้จัดการวางแผนเนี่ยไม่ดีพอการใช้สนามแค่2สนามมันทำให้ตารางนั้นอัดแน่นจนเกินไปคนดูไม่ได้มีเวลาเตรียมตัวชมหรือเขาไม่ได้มีเงินมากพอที่จะไปทุ่มเทกับการเข้าชมในวันนั้นทุกๆแมตช์ มุมมองต่อมาครับ ไปดูสนามมาแล้วมันเงียบจนแบบได้ยินเสียงนักกีฬาเล่นกันอย่างเหมือนกับการซ้อมและสิ่งนี้อาจจะทำให้นักกีฬานั้นมีสมาธิด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ รู้สึกเสียดายแทนประเทศอื่นๆที่เขามีโอกาสในการเป็นเจ้าภาพถ้าเป็นแบบนี้ผู้จัดคงไม่อยากจัดอีกแน่นอนกำไรคงไม่มีแล้ว มุมมองต่อมานะครับบอกว่าการโปรโมทนั้นน้อยมากเหมือนคนในประเทศเองเนี่ยยังไม่รู้ว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลเนี่ยเกิดขึ้นที่ไหน คอมเมนต์ต่อมาครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะเหมือนกับประเทศไทยที่มีการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะบรรยากาศที่นั่นมันสุดยอดมากๆแต่สิ่งที่เห็นนั้นกลับตรงข้ามกันเลย มุมมองต่อมาเขาบอกว่า แฟนฟิลิปปินส์หลายคนอยากจะไปดู แต่ plan ในการเดินทางมันไม่สะดวก เพราะเขายังคงทำงานอยู่ ควรจัดการแข่งขันหลายสนามกว่านี้ และจัดในช่วงที่ผู้คนนั้นเลิกงาน รวมไปถึงเรื่องของตั๋วราคาที่มันแพงเกินไป ถ้ายังคงเป็นแบบนี้ ฟิลิปปินส์เจ๊งไม่ได้เป็นเจ้าภาพในครั้งต่อไปแน่นอน มุมมองต่อมาครับ บรรยากาศดูโล่งมากๆ มันแตกต่างจากเนชั่นลีกที่เราเป็นเจ้าภาพที่ผ่านมานะ ในตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าคนชาวฟิลิปปินส์เนี่ยไปดูเยอะกว่านี้หลายเท่าเลย และฉันสงสัยว่าทำไมชิงแชมป์โลกเนี่ยถึงไม่มีคนไปดู มุมมองต่อมานะครับ รู้สึกว่าเสียดายโอกาสในครั้งประวัติศาสตร์ เพราะนี่คือการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย ชิงแชมป์โลก เราไม่ได้เป็นเจ้าภาพง่ายๆ พอเราไม่ได้เป็นก็อยากจะให้เป็นเจ้าภาพ แต่พอเป็นเจ้าภาพกลับไม่มีคนไปดู ไม่มีกองเชียร์ที่สนั่น และคึกคักเหมือนกับในประเทศไทยเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ แมตช์ที่ญี่ปุ่นแข่งเนี่ยยังพอคึกคัก แต่แมตช์ทีมอื่นๆ แม้ว่าจะเป็นทีมดังๆ อย่างสหรัฐมันเงียบในสนามไม่เหมาะกับการเป็นเจ้าภาพเลยจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ สิ่งนี้แสดงให้เห็นแล้วว่าฟิลิปปินส์ของเรานั้น ไม่สมควรในการเป็นเจ้าภาพเลย โดยการจัดการ ราคาตั๋วหรือเวลาในการแข่งขันมันผิดพลาดไปหมด นี่คือบทเรียนสำคัญของฟิลิปปินส์เรา คอมเมนต์ต่อมาครับ หวังว่าฟิลิปปินส์จะเรียนรู้ในครั้งนี้ และปรับปรุงการจัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติในอนาคตนะ ไม่อย่างนั้นเราอาจจะพลาดโอกาสในการแสดงศักยภาพต่อสายตาชาวโลกอีกหลายครั้ง คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า เราชาวฟิลิปปินส์เองก็รู้สึกไม่ค่อยดีเลย กับภาพที่มันปรากฏแบบนี้ เพราะนี่คือโอกาสทอง แต่กลับไม่มีบรรยากาศเหมือนกับงานใหญ่ระดับโลก มุมมองต่อมาครับ ตั๋วนั้นแพงเกินไป ราคาสำหรับค่าแรงเฉลี่ยของแต่ละคนแต่ละวันเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผล นี่คือเหตุผลที่ทำไมคนถึงดูเพียงหลักสิบหลักร้อย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ตอนที่ไทยเขาเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยแฟนกีฬา ทั้งไทยและต่างชาติเต็มสนามทุกนัดเลยนะ รู้สึกมันสนุกต่างจากที่ฟิลิปปินส์มาก มุมมองต่อมาครับ ระดับการโปรโมทของเรานั้นไม่ดีจริงๆ ผู้คนในมะนิลาเนี่ยแทบจะไม่รู้ ไม่ได้เห็นโฆษณาหรือกิจกรรมเรียกความสนใจในการแข่งขันเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ แฟนกีฬาเนี่ยควรสร้างบรรยากาศให้สนุกและในสนามนะ แต่นี่มันว่างเปล่า ดูแล้วน่าเศร้ามาก มุมมองต่อมาบอกว่า นักกีฬาระดับโลกควรได้รับการต้อนรับทั้งนอกสนามและในสนามอย่างเต็มที่ แต่สิ่งที่เห็นคือมันเงียบเหงาจนเกินไป นักกีฬาไม่ประทับใจ แฟนๆกีฬาไม่ประทับใจด้วยแน่นอน มุมมองสุดท้ายนะครับบอกว่า หวังว่าในครั้งต่อไปในโอกาสของฟิลิปปินส์จะมีอีก และจะมีการเตรียมการที่ดีกว่านี้ ควรเรียนรู้การเป็นเจ้าภาพจากประเทศไทย แต่ก็ต้องบอกว่าเราเน่ะเคยเป็นเจ้าภาพเนชั่นลีกแล้ว และได้รับการตอบรับดีด้วย แต่ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ทำไมมันกลับตาลปัตรมันตรงกันข้ามกับที่เราเคยทำได้ดีที่สุด 1. อาจจะเป็นเพราะราคาตั๋วที่มันแพงจนเกินไป 2. อาจจะเป็นเพราะว่าแต่ละแมตช์ในการแข่งขันนั้น มันเป็นเวลาที่ไม่เหมาะสมในการที่จะชมกีฬาวอลเลย์บอล เพราะชาวฟิลิปปินส์กำลังยุ่งกับงาน หรือบางคนอาจจะกำลังพักผ่อน เพราะแมตช์ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งแข่งจบไป 3. ฟิลิปปินส์อาจจะไม่ใช่ประเทศที่ชื่นชอบวอลเลย์บอลจริงๆ ก็จบไปนะครับสำหรับเรื่องราวในคลิปนี้นะครับที่แอดมินได้สรุปรวบรวมมาฝากกับช่องตัวเทพกีฬานะครับหากใครชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปตัดต่อเป็นเสียงพากย์ของคนแบบนี้นะครับก็ฝากด้วยนะครับ EP ต่อไปจะเป็นเรื่องไหนเรื่องอะไรก็ติดตามไว้เลยสำหรับ EP นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ